โอ๊ย ตายละ เอาไงดีเนี่ย คนก็ยังเยอะๆอยู่ เอาวะ ไปใส่บนรถละกัน
ดูสิ น่าสงสารจัง พิการแขนก็ไม่มี
ใช่นั่งสารจังยังเป็นสาวๆอยู่เลยแถมมาพิการซะละ
อ๋อ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ
ต้องอายหรอกหนู มานั่งที่ฉันก่อนมา เร็วนั่งเลยนั่งเลย
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรนั่งให้สบายใจเลยไม่ต้องซีเรียสนะ
ค่ะ โอ๊ย เบื่อจังเลยวะ อยากเล่นมือถือแล้วเนี่ย
เฮ้ยตายแล้วมือถือฉันหายนี่ทุกคนห้ามลุกไปไหนเด็ดขาดนะจนกว่าฉันจะหามือถือฉันเจอ นี่นายก็เหมือนกันห้ามลุกไปไหน โน่นห้ามลุกเลย นี่เธอซ่อนอะไรไว้ข้างหลังอะ
นี่อะไรกันนะคะคุณ ฉันไม่ทำอะไรสักหน่อย แล้วฉันก็ไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ด้วยนะคะ
ถ้าไม่มี งั้นเธอ ก็หันหลังมา
นี่ไง ฉันก็บอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรอ่ะ
นี่เธอตั้งใจโกหกเพื่อเอาเปรียบคนอื่นใช่ไหม
คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะอธิบาย
นี่ ฉันไม่เชื่อแกอย่าขี้ขโมยอย่าขี้โกหก ตามฉันมาเดี๋ยวนี้มานี่เลย
นี่คุณ ปล่อยอยู่นี้เลยนะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ขโมยอะไรไปอ่ะ
ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะน้องชายฉันอะเป็นตำรวจเธออะไม่รอดแน่ มานี่
โอ้ย
พี่ครับ พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย แล้วพี่ทำไมให้ผมมารอตรงนี้ แล้วมือถือของพี่ทำไมไม่เอาไปด้วยล่ะครับ
นี่คุณหลอกฉันงั้นเหรอ
พร้อมนี่พี่หาแฟนให้แกแล้วนะเป็นไงน่ารักถูกใจไหมล่ะ
นี่มันอะไรกันอะ
พี่หลิวครับ อีกแล้วเหรอครับ
เอาเป็นว่าที่ฉันทำอ่ะฉันมีเหตุผลค่อยๆคุยกันนะ
ผมต้องขอโทษแทนพี่ของผมด้วยนะครับ ที่ทำให้คุณเนี่ยเสียเวลา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่ฉันไม่โดนใส่ร้ายว่าเป็นขโมยเนี่ย แค่นี้ก็พอแล้ว
ผมไม่คิดเลยนะครับว่าพี่สาวของผมเนี่ยเขาจะใช้แผนนี้
พี่ของคุณอยากให้คุณมีแฟนงั้นเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ผมเนี่ยก็ปฏิเสธพี่ผมไปตลอด เพราะว่าไม่ถูกใจผมเลย ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ คุณช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้ไหมคะ เพื่อเป็นการไถ่โทษ
ได้สิครับว่าแต่ทำอะไรล่ะครับ
คุณช่วยแกล้งเป็นแฟนฉันหน่อยได้ไหมคะ คือว่าฉันต้องไปงานเลี้ยง ในงานเนี่ยมีแฟนเก่าของฉันด้วย
อ๋อเหรอครับ ถ้างั้น ก็ได้ครับ
จริงเหรอคะ งั้นพรุ่งนี้เนี่ยเจอกันที่โรงแรมเวลาดีนะคะ
ครับ ผมมาแล้วครับ
คุณคะ ฉันเอาสูทมาให้คุณด้วยนะ คุณลองเอาไปใส่ดู
ไม่เป็นไรหรอกครับผมใส่ชุดนี้ก็ได้
คุณคะ ฉันขอร้องเถอะนะคะ ฉันไม่อยากให้แฟนเก่าของฉันดูถูกฉันไปมากกว่านี้ค่ะ
ผมจะบอกอะไรให้นะครับคนเราเนี่ยไม่ว่ารวยหรือจนไม่ได้ขึ้นอยู่กับการแต่งตัวนะครับ
เอาเถอะนะคะ ถือว่าฉันขอร้องละ ช่วยฉันหน่อยนะ
ก็ได้ครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะ
ได้ค่ะ
อ้าว นี่เธอมางานนี้ด้วยเหรอ ใครเชิญมาไม่ทราบ บัตรมันแพงนะ มีปัญญาจ่ายเหรอ
ฉันทำงาน ฉันมีเงินเดือน ฉันก็ต้องมีปัญญาจ่ายอยู่แล้วสิ
เพราะปากแบบนี้ไง ถึงไม่มีใครเอาเธออะ ดีนะที่ฉันเลิกคบกับเธอ ไม่อย่างนั้น มีแต่จนแล้วก็จน
ก็เลยไปคบผู้หญิงที่รวยว่างั้น เอาเฮ้ย
ขอโทษนะครับอย่ามาแตะต้องผู้หญิงคนนี้ไม่งั้นอ่ะอย่าหาว่าผมไม่เตือน
แล้วแกเป็นใคร ใหญ่มาจากไหน อินหน้าอ่อนเลย
ผมว่าเราไปตรงนู้นดีกว่าครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากมีเรื่องกับคนแถวนี้
ค่ะ
อย่าทำงานเขาพังล่ะ เดี๋ยวไม่มีปัญญาจ่าย
คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าวันนี้ผมเป็นแฟนคุณไง ทางนี้ครับ งานของพี่ผมก็ประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ
เอาพอมาทางนี้หน่อย
ครับพี่หลิวเดี๋ยวตามไปครับ
นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ น้องชายของฉันนู่นนี่นั่น